ข่าวไทย พี บี เอส ความจริงโดยตัวจริง
กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในค่ายทหารวันนี้นะคะคือการนำตัวเครือข่ายขาหุ้นปฏิรูปพลังงานที่ถูกควบคุมตัวเมื่อวานนี้ทั้ง สิบเอ็ด คนนั้นไปดูการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทหารนะคะเพื่อเป็นการปรับทัศนคติในขณะเดียวกันกลุ่มผู้ที่ถูกควบคุมตัวทั้งหมดค่ะก็ไม่ได้มีทีท่ากังวลกับการถูกควบคุมตัวครั้งนี้มากนักค่ะ นี่เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะภายหลังการถูกควบคุมตัวภายในค่ายเสนาณรงค์หนึ่งคืนเครือข่ายขาหุ้นปฏิรูปพลังงานทั้ง สิบเอ็ด คนยังคงใส่เสื้อสัญลักษณ์ขาหุ้นปฏิรูปพลังงานเพื่อแสดงถึงจุดยืนของการเดินรณรงค์ก่อนที่จะถูกควบคุมตัว นายแพทย์สุพัฒน์ หาสุวรรณกิจนะคะหนึ่งในเครือข่ายที่ถูกควบคุมตัวบอกกับทีมข่าวว่าตลอดระยะเวลาที่ถูกควบคุมตัวหนึ่งวันและหนึ่งคืนได้รับการดูแลจากทหารและสามารถใช้เครื่องมือสื่อสารติดต่อกับบุคคลภายนอกได้ตลอดเวลานะคะเพียงแต่ไม่แน่ใจว่ากระบวนการหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ พร้อมยืนยันนะคะว่าการจะเคลื่อนขบวนต่อหรือไม่ของเครือข่ายที่อยู่ด้านนอกนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเครือข่ายส่วนที่เหลือว่าจะยังคงเจตนารมณ์ที่จะเห็นการปฏิรูปพลังงานเกิดจากการสร้างความรู้ความเข้าใจของประชาชนด้วยการเดินรณรงค์อยู่หรือไม่แต่ในส่วนของตนเองและเครือข่ายที่ถูกควบคุมตัวยังยืนยันว่าการปฏิรูปที่แท้จริงนะคะจะต้องเกิดขึ้นจากการมีส่วนร่วมของประชาชน ด้านพันเอกวรพลวรพันธ์นะคะเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง บอกว่ากิจกรรมภายในค่ายวันนี้นะคะจะเป็นการนำเครือข่ายที่ถูกควบคุมตัวทั้ง สิบเอ็ด คนไปดูการปฏิบัติหน้าที่ของทหารภายในค่ายโดยจะเริ่มต้นจากการดูงานที่เรือนจำมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง เพื่อให้เครือข่ายทั้งหมดได้เข้าใจในหลักการปฏิบัติหน้าที่ของทหารว่ามาจากการต้องการเห็นชาติบ้านเมืองเข้าสู่สภาวะปรองดองและสมานฉันท์และได้มีปฏิรูปได้มีสภาปฏิรูปเป็นนกลไกเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนอยู่แล้วนะคะ ขณะที่เครือข่ายขาหุ้นปฏิรูปพลังงานส่วนที่เหลือวันนี้ยังมีเครือข่ายหนึ่งคนนะคะที่ทำหน้าที่เดินรณรงค์ต่อจากจุดที่เครือข่ายทั้งหมดถูกควบคุมตัวเมื่อวานนี้โดยเชื่อว่าการเดินหนึ่งคนนั้นไม่ได้เป็นการกระทำผิดกฎอัยการศึกแต่อย่างใดนะคะแต่การเดินรณรงค์ครั้งนี้จะเป็นพลังให้ประชาชนที่กำลังต้องการเข้าไปมีส่วนร่วมกับการปฏิรูปพลังงานมีความเชื่อมั่นที่จะลุกขึ้นมาสนับสนุนค่ะ โดยในวันนี้นะคะจะมีตัวแทนจากเครือข่ายขาหุ้นปฏิรูปพลังงานนายเอกชัยอิสระทะนะคะเดินทางไปสมัครเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปตามคำแนะนำของทหารนะคะส่วนเครือข่ายขาหุ้นปฏิรูปพลังงานส่วนที่เหลือนะคะก็จะทำการประชุมหารือกันอีกครั้งค่ะเพื่อที่จะกำหนดท่าทีการเคลื่อนไหวหลังจากนี้ค่ะคุณวันวิสาคะ
ขอบคุณคุณวิลา